20 บาทตลอดสาย ดาบสองคม เศรษฐกิจไทย โครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ที่กำลังจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่ประชาชนเฝ้ารอมานาน เพราะค่าครองชีพในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะค่าเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เป็นภาระที่กดทับผู้ใช้แรงงาน และมนุษย์เงินเดือนมายาวนาน เส้นทางที่วิ่งครอบคลุมหลายสิบกิโลเมตร แต่ต้องจ่ายค่าโดยสารสูงสุดเกือบ 70 บาทต่อเที่ยว ทำให้การใช้รถไฟฟ้าเป็นเหมือนบริการของคนชั้นกลางขึ้นไป มากกว่าจะเป็นการเดินทางสาธารณะของทุกคน การประกาศให้ค่าโดยสารเหลือเพียง 20 บาทตลอดสาย จึงเหมือนแสงสว่างที่ช่วยปลดล็อกความเหลื่อมล้ำ และทำให้สังคมไทยรู้สึกว่า ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ระบบขนส่งสาธารณะ กลับมาอยู่ในราคาที่เข้าถึงได้จริง ๆ แต่เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้าน นโยบายนี้กลับไม่ใช่เรื่องง่าย หรือโรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เพราะแม้มันจะเป็นข่าวดีสำหรับประชาชน แต่มันก็เป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงสำหรับรัฐบาลและผู้ประกอบการ การกำหนดราคาคงที่ 20 บาท หมายถึงการสูญเสียรายได้จำนวนมากในแต่ละวัน รถไฟฟ้าสายหลักที่มีผู้โดยสารนับแสนคนต่อวัน หากเก็บค่าโดยสารเพียง 20 บาท รายได้ที่หายไปจากราคาปกติย่อมมหาศาล รัฐบาลจึงต้องเข้ามาแบกรับส่วนต่างเหล่านี้ ด้วยการอุดหนุนงบประมาณกลาง ซึ่งในปีแรกอาจยังพอรับได้ แต่ในระยะยาวหากต้องอุ้มต่อเนื่องปีละหลายหมื่นล้านบาท ก็เสี่ยงจะซ้ำเติมฐานะการคลังที่เปราะบางอยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่นักเศรษฐศาสตร์บางส่วน เรียกนโยบายนี้ว่าดาบสองคม เพราะด้านหนึ่งมันช่วยลดค่าครองชีพอย่างแท้จริง คนทำงานที่เคยต้องจ่ายเดือนละหลายพันบาท สามารถประหยัดได้มากขึ้น เงินเหล่านี้สามารถนำไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เกิดการจับจ่ายใช้สอย และกระตุ้นธุรกิจรายย่อย แต่ในอีกด้านหนึ่ง รัฐอาจต้องแลกด้วยงบประมาณที่หายไปจากการลงทุนด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การสาธารณสุข หรือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นยิ่งกว่า หากรัฐไม่สามารถบริหารจัดการงบประมาณได้ดีพอ สิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์ในวันนี้ อาจกลายเป็นต้นทุนระยะยาวที่ประเทศต้องจ่ายคืน ผู้ประกอบการเอกชนเองก็อยู่ในสภาพที่ลำบากไม่แพ้กัน การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างรถไฟฟ้า เป็นการลงทุนที่มีต้นทุนสูง และต้องใช้เวลาคืนทุนนับ 10 ปี การกดราคาตั๋วลงเหลือ 20 บาท โดยไม่มีกลไกชดเชยที่ชัดเจน อาจทำให้การเงินของผู้ประกอบการสะดุด และลดศักยภาพในการขยายเส้นทาง หรือพัฒนาคุณภาพบริการ ในอนาคตเราจึงอาจเห็นปัญหารถไฟฟ้าขัดข้องบ่อยขึ้น หรือโครงการก่อสร้างใหม่ถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด เพราะรายได้ไม่เพียงพอที่จะรองรับค่าใช้จ่ายจริง อย่างไรก็ตาม หากมองจากมุมสังคม นโยบายนี้ก็มีพลังเชิงบวกมหาศาลค่ะ เพราะมันช่วยสร้างความเท่าเทียม คนที่มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงรถไฟฟ้าได้เหมือนกับคนรายได้สูง การเดินทางไปทำงาน โรงเรียน หรือโรงพยาบาลจึงไม่ใช่ภาระเกินกำลังอีกต่อไป และยังอาจช่วยลดจำนวนรถยนต์บนท้องถนนในระยะยาว หากประชาชนเลือกหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น เพราะค่าโดยสารถูกลง สิ่งนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรและลดมลพิษในเมืองได้จริง การเปลี่ยนพฤติกรรมการเดินทางจึงอาจเป็นผลพลอยได้ที่สร้างประโยชน์ต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิต ในเชิงเศรษฐกิจมหภาค การลดค่าโดยสารยังมองว่าเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อ เพราะเมื่อประชาชนจ่ายค่าเดินทางน้อยลง ก็มีเงินเหลือไปจับจ่ายด้านอื่น เช่น อาหาร การท่องเที่ยว หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางได้อานิสงส์ แต่สิ่งนี้ก็เป็นเพียงแรงกระตุ้นระยะสั้น เพราะในระยะยาว หากงบประมาณภาครัฐต้องอุดหนุนต่อเนื่อง โดยไม่มีรายได้ใหม่มาทดแทน ประเทศก็อาจเข้าสู่ภาวะขาดดุลงบประมาณที่รุนแรงขึ้น และเมื่อถึงวันนั้น ผลกระทบก็อาจย้อนกลับมาที่ประชาชน ในรูปแบบภาษีที่เพิ่มขึ้น หรือการตัดงบสวัสดิการอื่น ๆ ดังนั้น นโยบาย 20 บาทตลอดสาย จึงเปรียบเหมือนดาบสองคมจริง ๆ ค่ะ มันมีด้านที่สวยงามที่ทำให้ประชาชนได้หายใจสะดวกขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ รัฐบาลจำเป็นต้องออกแบบกลไกการบริหารจัดการที่โปร่งใสและยั่งยืน เช่น การจัดตั้งกองทุนตั๋วร่วมที่มั่นคง การหาวิธีหารายได้ใหม่ๆ มาสนับสนุนค่าใช้จ่าย หรือการเจรจากับผู้ประกอบการ เพื่อให้ได้สมดุลระหว่างผลประโยชน์ของประชาชน และความอยู่รอดของธุรกิจเอกชน หากรัฐบาลสามารถหาทางออกได้อย่างรอบคอบ นโยบายนี้อาจเป็นก้าวสำคัญในการปฏิรูปการคมนาคมของไทย ทำให้รถไฟฟ้ากลายเป็นบริการสาธารณะจริง ๆ ที่ทุกคนเข้าถึงได้ แต่หากล้มเหลว มันก็อาจกลายเป็นภาระการคลังที่บานปลาย และทำลายความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่างประเทศได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วคำตอบว่ามันจะเป็นดาบที่ช่วยประชาชน หรือดาบที่ย้อนฟันเศรษฐกิจไทย ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการหลังจากนี้ทั้งหมดค่ะ